มาถึงงานแล้วพี่น้องมึง แคบแคบแคบ <laughs> อามังจอรถกับบ่มีแม่ค้ากับตั้งของรัดเบิด อัน ทีมงานแห่กำลังสิแห่บัดนี้ แม่ต้อยไปเคลียร์หาหม่องจอดแล้วพี่น้อง เป็นไงพ่อลุงแคบคักมันวะ
แคบแคบ
สวัสดีครับน้องแมนธีรยุทธ์ครับผมสวัสดีครับผม พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วครับผม
จอดบ่ได้ดอกจอดได้ฟังเดียว เพราะว่าฟังพุ่นกับติดเงี้ยนเข้าเจ้า
ยักเอาเขานี่ฮะ
ทั้ง ทั้งนานี่ก็บ่ได้ขนของลงนี่จอดเขานี่โลด
อืม
เดี๋ยวเขาในนี่อ่ะ
เพราะว่าทางแคบทางพุ่นกับเขาบ่ได้
แคบครับพี่น้องเอ้ย
ให้เขาแห่บิดก่อนจังสิออกได้
แคบแห้งนะครับผม
อ๋อ
แคบแห้งนี่มันจะเป็นงานบวชนาคนะพี่น้องสามได้ยินข่าวว่าสามองค์จัดร่วมกัน
ว่าแล้วต้องลงนี่ เต็มหมด
วันนี้เวทีใหญ่ชุดใหญ่นะครับผม แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป้พานุชัยนะครับผม หมอลำสองคู่พี่น้อง ทีมงานของเขาเล่นสามทุ่มถึงตีสามครับผมเล่นหกชั่วโมงครับผมเป้พานุชัยเล่นหกโมงเย็นถึง สามทุ่มนะครับ
บ่มีตันหมดเลย
ส่วนนะพี่น้อง บรรยากาศการแห่ของอันพี่น้องอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ
ไปเรื่องมาสิไปจองที่
นางลำนางลำพี่น้อง
ตัวผู้เลยตัวผู้
มิตรตัวผู้ดิ
เออตัวผู้
พอลุงว่ามิตรตัวผู้สั่น
บ่ได้เฮาต้องลงของฟังนี่อย่างเดียวไปพุ่น
บ่ย่างก่อนตัวผู้หันแม่มึง
นี่ครับรถอ่าอันที่ซุมือนี่จะเป็นตะกองยาวพี่น้องส่วนมากจะเป็นกองยาวหลายกว่า นะครับ ก่อนออกมาแล้วเจ้าภาพ สายแห่สายมวลไปแห่ก้อนพี่น้องคอยมาฟ้อนต้อหน้าเวทีนะครับผม เอฟ ซี จังหวัดยโสธรนะครับผม เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์ทุกท่านติดตามให้กำลังแรงใจทั้งด้านไลฟ์สดได้พี่น้อง ไลฟ์สดนาริตะไลฟ์นะครับผม ครั้งที่สิบนะครับผม วันนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องมาให้กำลังใจทาง ทางอ่าหน้านาเวทีนะครับผมก็ มาให้กำลังใจเลยเด้อพี่น้องอยู่ที่บ้านบากเรือ อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับผมผมพี่น้องกำลังเก็บของลงจากรถครับผมทีมงานนะครับผม
บอลบอลบอล
ทีมงาน ทีมงานเขานะครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศอยู่หลังเวทีพี่น้องเดี๋ยวเอาเก็บของลงเก็บหยังแล้วก็หาหมองอยู่หมองเซาแล้วครับ รถแห่ ครั้ง ในรอบหลายเดือนครับที่ออกงานเจ้าภาพนะครับผมบางหนึ่งมีแต่ปิดวิกแล้วก็เป็นไลฟ์สดของเรานะครับผม นะครับเริ่มจะเริ่มสีแห่แล้วพี่น้องบัดนี้ เริ่มจะแห่แล้วนะครับ บ่ไกลจากบ้านพักวันไหนพี่น้องประมาณจักร้อยโลได้นะครับผมบ่ไกลบันได
ร้อยกว่าโล
ร้อยโลนิดๆนะครับผม
ประมาณร้อยกว่าโลน่ะ
ร้อยกิโลแม่นบ่พ่อลุงร้อยนิดๆเนาะ
ร้อยนิด
อืม หรือเลิกตีสามก็ถึงบ้านน่าจะตีสี่ตีห้าพุ่นละพี่น้องได้นอนนะครับผมมื้อก็เดินทางต่ออุบลราชธานีงานประจำปีเป็นการกาชาดอุบลครับผมเอาเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศ หลังจาก หาหม่องพักหม่องเซาเลยพี่น้องโอ้สวยแท้วะ แคบครับพี่น้องเอ้ยอยู่ตรงไหนบัดนี้ หาหมองอยู่หมองเสากับบ่มี ไหนแม่ฮอตแคบบ่ ทีมงานกับขนของอยู่พี่น้องเอ้ยต้องขนแบกเข้ามาหลังเวทีนะครับผมพี่น้อง ขนแม่ต้อยนั่งอยู่ไกลพุ่น สวัสดีครับผม คนขนของมาเองนะครับผม แบกของอ่ะสันใหญ่ๆนะแบกของ แบกของมาเองนะครับผมต้องแบกของมาเองคุณ ง่ายของเข้ามานะ เบิ้งเดินบังเบิ้งมาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแคบๆหนึ่งมึง แคบ น้องกิฟ ทีมงานนักดนตรีครับผมกำลังจะ check sound ได้พี่น้องมาเนี่ย check sound check sound ฮะ
อย่างก็บ่ม่วนเลยเนาะ
เออเดี๋ยวนี้พลทหารพี่น้องเดี๋ยว
โอ้ยอย่าเผามาตอนนี้
สวัสดีครับผม
ออบ มือคีย์บอร์ดส้ม
บอดส้ม ผมมีกีตาร์ชาแนลครับผม
มีกีตาร์
มิกีตาร์ Channel นะครับผมออบนะสัมภาษณ์หน่อยว่า
ว่า
พรุ่งนี้คุณจะเอาใบดำหรือใบแดง
เอาไปดำครับ
โอ้
เพราะว่า
ใจก็อยากได้ดำอยู่แล้ว
ใจก็อยากได้ดำมาแล้วเพราะว่าเพราะว่าหยังวะที่เพราะว่าถ้าแดงปุ๊บ วุ่นวายกับน้องวงอยู่ดีครับมันไหนจะมาหามือคีย์บอร์ดใหม่
เออ แมนแมนแมน พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีคนแทนอะไรมันบ่
แมนครับพรุ่งนี้มีคนแทนแล้ว
มืออื่นออกอบลางานพี่น้องเพราะว่าต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับ ต้องไปเกณฑ์ทหาร
พยายามมวนเหรอพี่น้องแต่ว่ามันก็คิดคือเราแบบ
อืม
มื้อแลงเนี่ยผมจะเปลี่ยนเสียงหูเรียงหมด
แต่ว่าแต่ว่าคืออยู่คือคือทหารอยู่ ทรงหน้า
ทหาร
<laughs> อันนี้ที่พูดนึงอ่ะ
นี่อีกคนนึง มานี่ดู
เดี๋ยวใบดำคือใบแดง
ใจได้ดำหมดแล้วเนาะ
มานั่งน้ำกัน
มือคีย์บอร์ดโอ้มืออันมือกลองกับแมนพี่น้อง
มวนครับมา
พลพลทหาร
ก็อยากบอกน้องๆทั้งสองนะครับ
ว่า
ให้ตั้งใจฝึก
<laughs> เออ มื่อนี้เขามีแนวมาเซอร์ไพรส์น้องมิกนะครับผม
แมนครับ ดีใจหลายครับ
ทำ YouTube มา ทุกคนก็รอนะครับผม
ไม้พิน
ได้แล้วนะครับพี่น้อง
ได้แล้วครับของน้องมิกเนาะ
เอ้ยพี่น้องของน้องมิกนะครับผม เรียบร้อยนะครับ
เอ้า
เดี๋ยวจะกลมมึงกันนะเดี๋ยวจะกลม
เอ
ขอบคุณเอฟ
๊ดีใจแห้งครับ
ซีผ่านช่องเลยขอบคุณ เอฟ ซี เลย
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามติดตามชมผม
ให้การติดตาม ให้การ
ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจผมเด้อครับพี่น้อง
เออครับเออได้พิษแล้วบัดนี้กติสะ
ได้พินแล้ว
กติทยอยลงคลิปสะสมเหรียญได้บัดนี้
แมน แมนสิขยันลงคลิปขึ้นครับตัวพี่น้อง
อืมได้ยักเหรียญแล้ว
ได้สิบห้าเหรียญเพิ่งสิบห้าเหรียญอีกเง่าไก่อยู่ครับ
สิบห้าเหรียญ ขาดอีกแปดสิบห้าเหรียญได้ออกเงินออก
แมน
ก็ดีใจแฮงครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่
เออแม่ แม่นขอบคุณเอฟ
ติดตามผมเอฟ
ซีทุกคน
ซี พี่หนิง เอฟ ซี บอสทั้งสองคนนำ
ครับผม
เอฟ ซี ออบขอบคุณหลายๆครับ
ต่อไปก็
ขอบคุณขอบคุณน้ำผมกับเพิ่งได้คือกันครับ
ฝากช่องยัง
ช่องคำตัว Channel ครับ
คำตัว Channel เฮ็ดยังนี่
เฮ็ดแล้วไว้แล้วครับ แต่ว่าท่านได้หาคลิปลงอยู่
บ่ทันได้ คลิปก็เปิดโตเบิดสุคนนี่เด้เปิดโต
ท่านได้เฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดบ่เป็นครับ
เอาฝากฝากผ่านช่องนี้เลยนี่
ฝากผ่านท้องพี่หนิงนะเด้อครับคำตัว
ครับผมทั้งสองหมื่นกว่า
Channel ครับ
sub นี่ฝาก
ครับผม
เอฟ ซี น้ำคำตัว Channel
ครับฝากนะเด้อครับพี่น้องครับ
คำตัว Channel ตอนนี้ยังไม่มีคลิปแต่มีช่องแล้วแม่นวะ
ครับคลิปก็ลงแน่ๆล่ะคลิปที่มีสาระสอนนิดหน่อยนะครับอันแบบสาระจังหน่อยแต่ว่าอันบ่สาระบ่ได้ลงครับอะไรสาระครับผม
อ๋อโอเคโอเค โอโอโอเคเดี๋ยวจะท้ายเบื้องหลังเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะที่ว่าการออกแสดงการเดินทางเนาะแม่นว่า
ครับผมครับ
คอนเทนต์หลายๆอย่างคล้ายๆของอ่าน้องมิกนะครับผมน้องมิกมือกีตาร์
แม่นครับ
Channel
ผมก็สิถ่ายคลิปขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงอยู่ครับขอบคุณ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฮ็ดเดี๋ยวน้องมิกจะเฮ็ดคลิปผ่านช่องเจ้าของอีกแล้วพี่น้องขอบคุณ
แม่น แม่นครับผม
สำหรับพินตัวนี้นะครับผมพินตัวนี้เอากรอกแล้วกาสิปีจะเป็นเงินกาสิออกทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสอง สองมื้อนี้ครับผมขอแต่ว่าเราลงคลิปแล้วก็มียอดถึงหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปถึงจะออกให้ นะครับผมทาง YouTube จะออกให้ร้อยเหรียญถ้าพอถึงร้อยเหรียญก็บ่ได้อันนี้ก็ได้ได้พินแล้วนี่ไปอยู่ไสบุเนี่ยได้จักเหรียญแล้วนี่
ได้ยี่สิบห้าเหรียญแล้วครับ
สะสมให้มันออก
โอ้ย เขาคิดน้ำทหารอยู่ไอ้
ก่อนจะไปทหารก็ให้มันได้เงิน YouTube ก่อน
เออก่อนสิติดทหารน่ะนะเออมืออื่นน่ะก็ฮู้แล้วว่าใบแดง
เว้ย โอ้ยเนาะ
อันนั้นเจ้าจะจับมือใด
ที่ห้าครับ
อันนี้สี่
เห็นว่าไอ้กำลังใจให้นี่เห็นว่าเอาเสียแดงมาให้นี่เห็นว่านี่ให้กำลังใจมือคีย์บอร์ดได้นี่เอาเสียแดงมาให้ได้หน่อยนี่
อันนี้ห้า เออ เออ ฟังพุ่นเกียนปีนาครับผมฟังพุ่นเกียนปีนานะครับผม ฟังพุ่นเกียนปีนาพ่อนผันไว้ก่อนปีนี้ท่าน ครับผม เอออันนั้นสองปีเพิ่นกำลังอันพอตอนกำลังสิบแปด สองปีจะได้เบียร์ยังชีพ
บ่ได้ว่าเด้อ บ่ได้ว่าเด้อ
เอาไปตัดเป็นก็สิเป็นทหารอาวุโสไปสั่นๆเนาะ
หมออีกสองปีแล้วว่าอีกสองปีจะได้เบี้ย
เอานะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้ นะครับผมผมนานามาแล้วนะครับผม นานา Channel โอ้ไม่แม่น นานาพาซิ่งนะครับผม
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ check sound เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับผม เอาไปไปดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
พอกันเด้อ
เอาก็ได้ออกงานมาครับ
มานี่ละมื้อนี้
อ๋อครับผม
โอ้ขอโทษครับโอ้ตายเกือบเกือบ
ก็เห็นเราอยู่ใส่วะ
ไอ้ไฟตะวันแดงแหม
บ่
เอออยู่กับหม่ำแหมตอนนี้แหม
เออข้อยก็ว่าอยู่
อยู่กับไอ้หม่ำแหม เห็นในดาราแล้วพี่น้องคุณฝ้าย ไอ้ฝ่ายอยู่ตะวันแดงบุรีรัมย์แล้วย้ายไปอยู่เชียงใหม่ ได้มาดิหม่ำก็ซื้อตัวมาอยู่อยากกินตีนไก่แหม
เอาก็เลยเอาไปนำ เออ เห็นอยู่ข้อยก็ว่าอยู่แล้วเรียนนั่นสิติ๊งต้องติ๊งต้องตลกไม่ดอก
เออ เออ ทำงานของน้องแมนนะครับผม อันนี้ทัศนีพี่น้อง ทัศนี
ค่ะ
คุณแม่ต้อย พูดนะตั้งใจเฮ็ดงานครับเด้อพี่น้อง ย่างตั้งใจเลยเด้อ
ค่ะ เสียบขนตัวที่แล้วพี่น้องเสียบโดนอยู่
เออ
โอเค
บ่เมื่อนหูเมื่อนตาบ่ผู้ใดดอกช่วงนี้
<laughs> ตอนนี้ check sound อยู่ตอนนี้ก็เป็นทีมของอ่าเป้พนุชัยนะครับผมตอนนี้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ตองของเขากับ
เอาบนกระชังครับ ฟังแซก
อัน เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้รถบอสมาแล้วครับผมรถแพรวพราวมาถึงแล้วนะครับ
โอเคครับ
รถบอสแพรวพราวมาถึงแล้วนะครับตอนนี้
sound check ครับจากทีมงานนะครับ
เอาเดี๋ยวปิดคลิปไป
วงค่ายเสียงแลนนะครับวันนี้พอกันแน่นอนครับเป้พานุชัยพรสวรรค์นะครับแล้วก็
ครับผม เป้พนุชัยพรสวรรค์
น้องแพรวพราวแสงทองนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องเปียสุทธิสาพรสวรรค์นักดนตรีสองวงหมอลำสองวงปะทะกันวันนี้นะครับพอกันแน่นอน
เพื่อนนะพี่น้องครับผม
นะครับทุกท่านเองครับของไอ้รถแห่ยูครับผม
สาวแคทที่นะผม สาวสวยที่สุดในวงนะครับ
ไอ้มาส่งทางนะครับจากหนึ่งผลงานเพลงสำหรับ
ค่ะ
หมอลำมาแล้วจ้า
เว
<laughs> เอา น้องโจนะครับผมฝั่งนั้นนะครับผม
ครับผม
เอ้ยอย่าอย่าปีนกันเถอะ โอ้โหครับผมเอาไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ